เฮ้ยทุกคนนี่ใช่น้องส้มของเราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูหนูหนูจะหมุนติ้วทำไมอะ อามนุษย์เมื่อไหร่จะเลิกหมุนหัวเนี่ยผมเวียนหัวมาแล้วครับเนี่ยเออวิรับเลี้ยงเลยดีกว่าเออเจ้าหนูมานี่เร็วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรักษาแกเองนะอ่ะโนตหมอครับรักษาผมดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะนอนนิ่งๆอ่ะโอ้นั่นไงทุกคนลามะ ดูหน้าลามะดิ นี่เจ้าส้มมากินข้าวเร็วอ่าขอบคุณค่ะมนุษย์อืมอร่อยจริงๆ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lazy Bear กันด้วยนะคะ แล้วในคลิปนี้นะคะ เราก็อยู่กันในเกม The Sims สี่ ในซีรีส์ Rags to Riches กันนั่นเองวู้ฮู้ แล้วสำหรับในคลิปนี้นะคะไหวกะว่าจะให้น้องฮันนี่ของเรานะคะทำการตกน้องส้มนะคะ ให้มาเป็นเพื่อนซีสี่ขาตัวน้อยของเรานั่นเองนะทุกคน โอเค ตอนนี้น้องฮันนี่ของเราต้องการเข้าห้องน้ำใช่ไหมนี่หนูมาเข้าห้องน้ำก่อนเลยนะ โอ้โห งานวันนี้นะคะทำการล้างภาพเป็นระยะเวลาสองชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเราทำการล้างภาพดีกว่าทุกคนเฮ้ยงานด่วนอีกแล้วแฮะ ต้องรีบล้างภาพแล้วล่ะเอ้ยอันนี้สวยดีไหมนะเฮ้ยรีบล้างภาพดีกว่า ไหนดูซิขายได้เท่าไหร่รอบนี้นะ นี่มาวางแปะเลย แปะโอ้โหเยอะมาก บอกเลยว่ารวยรวยนี่รัวๆเลย <laughs> รวยมากการร่างภาพขายนะทุกคน นี่ไหวทำการเอ่อซื้อรังผึ้งมาเลี้ยงด้วยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาเก็บรังผึ้งขายกันเลยดีกว่าทุกคน นี่มาทำการขายดีกว่าเฮ้ยสวัสดีจ้ะเจ้าน้องผึ้ง ฉันขอทำการเก็บน้ำผึ้งหน่อยนะอืมน้ำผึ้งวันนี้ได้เยอะจังเลยแฮะเฮ้ยคุณภาพดีเยี่ยมเลยแฮะ โอเค จากนั้นทำการเออเก็บขี้ผึ้งดีไหมเก็บขี้ผึ้งเลยละกัน เก็บเอามาทำอะไรได้อะเอามาทำเทียนหรอโอ้ยอันนี้ขายก่อนนี่ขายเอามาขายได้ไหมได้เท่าไหร่อะโอ้ได้ตั้งสิบหกบาท <laughs> มันเยอะไหมเนี่ยเคถอดชุดเลยดีกว่า เอาซัมเมอร์โทรมา นี่ฮันนี่ ฉันว่าฉันชอบอลอนโซกันเตอร์ฉันควรจะลองเสี่ยงดูไหมอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวซัมเมอร์เธอนี่ชอบหลายคนจังเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อนชอบอ่ะลุยไปเลยละกันนะซัมเมอร์ชอบหลายคนเหลือเกินนะไอ้หนู เดี๋ยวเราเก็บผ้ากันดีกว่า เอา พังเฉยเลยอะพังได้ไงเนี่ยฮะกำลังจะเก็บผ้าเฮ้ยเจ้าราวตากผ้าบ้านี่กำลังจะเดินมาเก็บผ้าอยู่แล้วเชียวอะโอ้ยมาพังต่อหน้าต่อตาได้ไงเนี่ยฮะเฮ้ยโอ้ผ้าเต็มตะกร้าเลยแฮะนี่เดี๋ยวเราให้น้องฮันนี่ของเรามาซักผ้าหน่อยดีกว่าเฮ้ยดูสิเนี่ยราวตากผ้ามาพังผ้าก็ต้องมาซักใหม่อีกเนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะได้ใส่กับเขาสักทีเนี่ยฮะนี่โอเคตากผ้าเสร็จเรียบร้อยโอ้โหน้องฮันนี่ของเราต้องการความสนุกอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาให้น้องฮันนี่ของเรามาเล่นนี่โน้ตบุ๊กสักนิดหนึ่งนะนี่ฮันนี่หนูมาเล่นโน้ตบุ๊กดีกว่ามาเล่นเกมเป็นอะไรอะซิมตำนานละกันเนาะเอ้าใครมาบ้านเนี่ยนี่มันใครเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้ เดี๋ยวไม่เคาะบ้านแต่คุณพี่มันนั่งดีดกีตาร์ มาดีดอะไรข้างหน้าบ้านเนี่ยฮะไม่เคาะบ้านก็ไม่เปิดประตูให้นะ เพิ่งจะมาเคาะแฮะอู้คุณคิมทันกลับบ้านพอดีเลยแฮะ แนะนำตัวอย่าเป็นมิตรละกันอะไรเนี่ย เริ่มแล้วไม่มีอะไรมาแทนความรู้สึกของการผ่านด่านบอร์ดตัวสุดท้ายได้ เมื่อใดก็ตามที่ฮันนี่เล่นเกม เธอจะเป็นหนึ่งในจักรวาลทีนี้พูดได้หรือยัง เธอเนี่ยชอบการเล่นวิดีโอเกมนี่แน่นอนเอาไปเลยฮันนี่ หนูต้องชอบไปหมดเลยนะ โอ้โหคุณคิมทันวิ่งมาแต่ไกลเชียวนะอ่าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อฮันนี่นะคะ ผมชื่อองตวน และผมก็จะทำการหลอกคุณแบะเอาพระหลอกกันได้ยังไงเนี่ย นี่เนี่ยบังอาจมาหลอกฉัน เป็นไง เจอฝูงผึ้งหน่อยเป็นไงล่ะ นี่โดนไปเลยนะ บอกเลยอย่ามาแกล้งฮันนี่อีกนะ เฮ้ยฮันนี่ไม่ชอบเลยอ่ะอุ้ยคนนี้นิสัยไม่ดีเลยแฮะ แต่ไม่เป็นไรทำกับข้าวให้เขากินสักหน่อยละกันไหนๆก็มาบ้านของเราแล้วนะทำอะไรกินดีอะเป็นข้าวโพดนึ่ง <laughs> ข้าวโพดนึ่งไปไหมนิสัยไม่ดีเลยอะนี่กว่าเนาะกินขนาดงานเลี้ยงแล้วกันเนาะจะได้กินได้นานๆด้วยแฮะ เดี๋ยวเย็นนี้ฮันนี่ทำซุปเต้าหู้ให้ทุกคนกินกันนะคะ บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะ อึ๊บเอ้ยสับก่อน เอ้า โอ้โห เก็บจะกวาดจานให้ด้วยดีจังเลยแฮะ เดี๋ยว ไม่ดีแล้วทำไมอีหนูหนูไม่เอาไปล้างอะอุ้ย มันน่าจริงๆเลยนะเนี่ยอ่ะทุกคนคะ มากินข้าวกันเร็วค่ะ เอ้า บังเฟรมอีก โอ้ย เดี๋ยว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 มันเตียงนอน นั่งเข้าไปแล้วอ่ะเฮ้ยพ่อหนุ่มนี้นี่นะ ไม่มีมารยาทซะเลยอ่ะ มาแกล้งเราถึงหน้าบ้าน อีกจะมานั่งบนเตียงอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย มันน่าจริงๆเลยแฮะ เฮ้ย เราต้องทำการนี่สั่งสอนเขาสักหน่อยดีกว่าทุกคน เออ หยาบคาย หยาบคายดีไหมมุ่งร้ายอะไรอะใส่ร้ายป้ายสี ให้ของขวัญอันน่าหยาบคาย การโต้เถียง อืม ตะคอกใส่เลยไหมมันจะโหดร้ายไปเนี่ย ทำการก่อกวนดีกว่าทุกคน การหลอกลวง วิโกหกเรื่องอาชีพ วิชวนมางานเลี้ยงปลอมๆดีกว่า นี่อองตวนพรุ่งนี้เนี่ยมีงานคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดของเมืองซิมด้วยนะ งานคอนเสิร์ตอะไรกันน่ะอย่าหลอกผมสักอย่างเลยฮันนี่ ผมไม่เชื่อหรอกนะ เออไม่เชื่อเหรอ โอ้ยเขาไม่ยอมมาเฮเราสั่งให้ผึ้งไปทำร้ายเขาได้ไหม <laughs> สั่ง สั่งเลยอู้ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวเราให้น้องฮันนี่ของเราทำการนี้ ใช้ละค่ะ แล้วก็อาบน้ำฝักบัวนะ แล้วก็มาเข้านอนกันเลยดีกว่านะ ส่วนคุณคิมทันเลิกเล่นเกมได้แล้วมั้ง <laughs> เล่นเกมไม่หยุดเลยอันนี้อะไรอ่ะ ออกกำลังกายไม่พออุ้ยไปออกกำลังกายไหม <laughs> ไปวิ่งจ็อกกิ้งสักแป๊บนึงแล้วก็มานอนดีไหมเนี่ย <laughs> อย่าเดี๋ยวพึ่งดีกว่า ตอนนี้มันมืดแล้วอ่ะ นี่ส่งพ่อหนุ่มคนนี้กลับบ้านไป จะนอนแล้ว กลับไปใช่หนู นี่เข้านอนเลยดีกว่านะโอ้วันนี้มีเทศกาลการฟัดเหวี่ยงกับเพื่อนบ้านแฮะอุ้ยดีอ่ะเฮ้ยหรือว่าวันนี้เราจะไปทำการฟัดเหวี่ยงกับเจ๊ปอเปียดิอะทุกคนเออครั้งที่แล้วเราเออแกล้งเขาไม่สำเร็จใช่ไหมรอบนี้บอกเลยว่า อาจจะสำเร็จก็ได้นะ เพราะว่าน้องฮันนี่ของเรานะคะทำการออกกำลังกายมาอย่างหนักหน่วงโอเคคุณคิมชานตื่นแล้วใช่ไหมอะมาทำการนี่ใช้อาบน้ำฝักบัวแล้วกันนะ แล้วก็มาทำการเออกินข้าวกินเป็นนี่ซุปที่เหลือจากเมื่อวานนะทุกคนโอเคเดี๋ยวให้ฮันนี่ของเรามาทำการเออมาเล่นเกมก่อนละกันนะซิมในตำนานนะ การตื่นเช้ามาเล่นเกมแบบนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยนี่ใครเครียดดีเหมือนกันแฮะ โอ้เล่นสโนว์บอร์ดดีกว่าอุ้ยน่าเล่นจังเลยแฮะอ๋ออ๋อไฟไหม้คนขาดับไฟหน่อยเร็วอะโอเคเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวให้มาอาบน้ำฝักบัวนะคะแล้วก็มาใช้นะแล้วก็มากินเออกินข้าวด้วยนี่แล้วคิมทันทำไมคิมทันไม่มานั่งบนเก้าอี้อะไปนั่งบนเตียงนอนทำไมเดี๋ยวก็หมดขึ้นหรอกนะโอ้วันนี้เป็นวันที่ฝนตกหนักแฮะเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรามาขายดอกเบญจมาศสักนิดนึงนะแล้วก็มาเออเป็นเปลี่ยนเป็นชุดคนเลี้ยงผึ้งนะคะแล้วก็มาขายน้ำผึ้งดีกว่านะแล้วก็มาทำการรักษาผึ้งด้วยสวัสดีเจ้าน้องผึ้งเดี๋ยวฉันจะทำการรักษาพวกเจ้าเองนะอ๋อวันนี้เป็นวันหยุดของคุณคิมทันใช่ไหมแล้วก็เป็นวันหยุดของฮันนี่ด้วยแฮะวันนี้ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนดีอะทุกคนมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมเนี่ยอ๋อมีงานประกวดลาม้าแล้วก็มีเทศกาลแห่งความรักด้วยเฮ้ยเทศกาลแห่งความรักมีที่ไหนอะโอ้ยมีที่โอ้ประมาณห้าโมงเย็นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวตอนเย็นไปเที่ยวงานเทศกาลแห่งความรักดีกว่าทุกคนอันนี้ตอนช่วงประมาณบ่ายสามใช่ไหมก็จะมีเออเทศกาลประกวดลามาฟินชีวิตกันจากนี้เราต้องทำการกอดรัดฟัดเหวี่ยง <laughs> กับเพื่อนบ้านก่อนนะเออทุกคนว่าได้ทำการเปลี่ยนชุดให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมีเป็นชุดคู่รักกับนี่กับคนคิมทันด้วยนะทุกคนนี่เป็นไงเป็นชุดคู่รักแบบนี้เลยนะทุกคนนี่โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกบ้านกันบ้างดีกว่าทุกคนว่าเราจะเจอน้องส้มไหมนะอุ๊ยเดี๋ยวนะเฮ้ยทุกคนนี่ใช่น้องส้มของเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องส้มของเราไม่สบายเฮ้ยเรามาทำการเออมาให้ขนมน้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนูหนูหนูจะหมุนติ้วทำไมอะ อามนุษย์เมื่อไหร่จะเลิกหมุนหัวเนี่ยผมเวียนหัวมาแล้วครับเนี่ยเออโอ้ยฝนตกหนักจังเลยแฮะแต่เพื่อนน้องส้มมันนะฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วล่ะอ๋อสวัสดีจ้ะเจ้าน้องส้มโอ้ยเธอเป็นอะไรมาเนี่ยทำไมน้ำลายฟูมปากแบบนั้นน่ะเฮ้อเอาเอาวิ่งชน โอเคเราให้อุ๊ยเราอุ๊ยเรารับเลี้ยงเขาได้แล้วนี่ทุกคนอุ๊ยรับเลี้ยงเลยดีกว่าดูสิว่าน้องส้มนะคะจะมาอยู่บ้านเดียวกับเราไหมนะทุกคนอ่ะนางส้มจ๊ะนี่นะขนมของเจ้านี่เอาไปกินเลยอืมอร่อยใช่ไหมล่ะ เออนางส้มไหนๆก็ไหนๆแล้วอะ มาอยู่บ้านเดียวกับเราไหมคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าจะต้องการรับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวนี้นี่แน่ใจ อุ๊ยชื่อเก่าของน้องเขาเป็นสปริงเกิลใช่ไหมนี่แต่เราจะเปลี่ยนชื่อน้องเป็นเจ้าส้มละกันนะนี่น่ารักเจ้าส้มนี่ทุกคนตอนนี้นะคะเราได้เจ้าส้มเนี่ยมาอยู่ครอบครัวเดียวกับเราเรียบร้อยแล้วนะแต่ตอนนี้คือ น้องก็คือแบบไม่สบายอ่ะ มนุษย์ครับพาผมไปโรงพยาบาลหน่อยครับ อุ๊ยพาน้องส้มไปโรงพยาบาลดีกว่าทุกคนเนี่ยมาอุ้มน้องก่อนนะ เจ้าส้มไม่ต้องกลัวไปนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะพาแกไปโรงพยาบาลเองนะ เอ้าซัมเมอร์โทรมาอีก จำที่เราคุยกันเรื่องอลันโซการเชอร์ได้ไหมมันเป็นเดทที่ดีมากเลยล่ะ เดี๋ยวซัมเมอร์หนูเดทส่งรอบเราใช่ไหมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราให้ฮันนี่ของเราไปเออคลินิกกันดีกว่าทุกคนนี่เดินทางไปกับเจ้าส้มนะคุณคิมทันไปด้วยละกัน <laughs> ไปด้วยละกันเนาะพอเราจะได้แบบเลยไปเที่ยวเลยเนาะเดี๋ยวนะคลินิกอยู่ไหนเนี่ยนี่ไงโรงพยาบาลสัตว์บิดเรนตันโอเคโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงคลินิกโรงพยาบาลสัตว์เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวเราพาเออน้องส้มของเรามาลงชื่อรักษาดีกว่าทุกคน ทำการลงชื่อเข้ารักษาก่อนนะ เออใส่ชื่อเป็นนี้น้องส้ม โอเค เรียบร้อยโอ้ระหว่างนั้นใช่ไหมแล้วก็รอเออสัตวแพทย์เนี่ยเรียกน้องส้มเข้าพบนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้น้องส้มเราอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยน้องส้มหนูจะมานอนตรงนี้ไม่ได้นะเนี่ยตื่นก่อนเจ้าส้มอามาเนิร์ดครับผมเพลียมากเลยฮะผมขอนอนสักนิดนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวคิมชันมาตากเสื้อ <laughs> มาตากตรงนี้อะมานี่มาที่นี่โอ้โหเปียกฝนหมดเลยน้องส้มหนูอุ้มก่อนอุ้มน้องส้มเข้ามาที่ร่มๆก่อนดีกว่านะนี่มาที่นี่เออเจ้าส้มจ๊ะเข้าไปข้างในกันดีกว่าจ้ะนี่ดิฉันอุ้มไปข้างในนะโอ้คุณสุปิยาก็พาน้องหมามารักษาด้วยแฮะเรามาพูดคุยกับคุณสุปิยาซะหน่อยกันพยายามปลอบใจนะเย้ยนี่มันอะไรเนี่ยเออคุณสุปิยาคะฮะตกใจอะไรคะเนี่ยเออฮันนี่ก็ตกใจเหมือนกันค่ะอะไรเนี่ยหวาดกลัวขั้นสุดอันตรายที่ไร้ซึ่งสาเหตุฮันนี่หวาดกลัวอยู่ทำไมนะหรอใครจะไปรู้ถามเขาสิเอ้าจะไปรู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยจากการถูกกรีดคำรามใส่ใครไป <laughs> คำรามใส่ฮันนี่อ่ะคุณปริยามา กรีดใส่ทำไมอะทีเนี้ยนี่เรามาปลอบประโลมเจ้าน้องส้มละกันถึงแม้ว่าเราจะมี <laughs> อาการกลัวก็ตามแต่นะนี่ไม่เป็นไรนะน้องส้มเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยก็มารักษาแกแล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณปริยาวิ่งผ่านเฟรมอีกอ่ะเจ้าหนูมานี่เร็วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรักษาแกเองนะตามมานี่เร็วตามมานี่เร็วโอ้โอเคตอนนี้นะคะน้องส้มของเราได้ทำการเข้ารับรักษาแล้วนะอ่ะโนตหมอครับรักษาผมดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะนอนนิ่งๆอ่ะอ๋อขนมละครับผมขอกินหน่อยครับเออผมอยากกินครับ หิวจังเลยโอ้การตรวจโรคสัตว์เลี้ยงดูเหมือนว่าเจ้าส้มเนี่ยจะมีอาการไข้จากรอยข่วนจากกระรอกนะคงต้องการรักษาด้วยวิธีการใดรักษาขั้นพื้นฐานหรือว่ารักษาราคาแพงดีโอ้ยแต่เราเงินเยอะวิรักษาราคาแพงแล้วกันนะน้องส้มของเราจะได้หายอาโนตทำอะไรโอ้ฉีดยาเหรอครับผมเจ็บนะครับเนี่ยโอเคทุกคนตอนนี้ค่ะน้องส้มของเราเนี่ยก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามานี่พูดคุยด้วยดีกว่านะดูซิว่าน้องเป็นยังไงบ้างเออแต่วายก็ไม่รู้นะว่าน้องเนี่ยเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเนี่ยอ๋อน้องเป็นตัวผู้แฮะเฮ้ยดีอ่ะน่ารักเฮ้ยเราสามารถใส่ปลอกคอได้หรือยังอ่ะเอ้างานประกวดฟินลาวมาได้เริ่มขึ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไปละกันนะเดี๋ยวเรามาทำการเออใส่ปลอกคอน้องได้ไหมอ่ะการดูแลสัตว์เลี้ยงเปลี่ยนชุด <laughs> ไม่มีชุดให้เปลี่ยนนะไม่รู้ว่าใส่ปลอกคอให้น้องยังไงนะที่กระจกเปล่ากระจกเหรอแก้ไขซิม ไม่ได้ได้อ่ะโอ้ยตู้นี้มันซื้อของได้ด้วยแฮะโอ้มีอะไรเนี่ยอุ้ยขนมกินดีอยู่ดีอุ้ยซื้ออะไรเดี๋ยวขนมทิพย์ <laughs> ขนมทิพย์อ๋อมันสามารถฟื้นคืนชีพได้ใช่ไหมเนี่ยทอฟฟี่น้ำคลองทำไมชื่อมันดูน่ากลัวจังอะอุ้ยตัวสมอุนจิเฮ้ยกี่เอาขนมกินดีอยู่ดี ห้าสิบบาทเอาสักสองกันสี่ร้อยกว่าบาทแฮะไม่เป็นไรนี่เดี๋ยวให้ขนมน้องส้มดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะให้ขนมรักษาโรคอ๋อมันคือขนมรักษาโรคแฮะลองกินซิเป็นไงบ้างนี่เจ้าส้มฉันมีขนมมาให้แกกินน่ะดูสิเป็นไงนี่ อร่อยใช่ไหมล่ะโอ้ยน่ารักเรามาทำการเออแปรงขนน้องสักนิดนึงดีกว่านี่ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเจ้าส้มฉันจะดูแลแกเองแต่ตอนนี้ฉันฉันตัวเปียก <laughs> ตัวเปียกได้ไงเนี่ยฮะการแต่งกายเปลี่ยนเป็นชุดเอ่อชุดลำลองปกติแล้วกัน เปลี่ยนชุดก่อนตัวเปียกได้ไงเนี่ยฮะแล้วคุณคิมทันล่ะ คุณคิมทันเสื้อแห้งยังเออน่าจะแห้งแล้วแหละโอเคเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะเดินทางไปที่เทศกาลดีกว่าเนาะนี่พาเจ้าส้มไปด้วยนะเออคุณพี่คะฉันขอไปงานเทศกาลก่อนนะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ได้เดินทางมาถึงงานเทศกาลเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอ้ดูคุณคิมทันสิแต่งเป็นชุดฤดูร้อนใช่ไหมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นชุดฤดูร้อนมั่งดีกว่าทุกคนเดี๋ยวนะนี่ฤดูร้อนนี่แบบนี้ชึบโอเค อุ้ยน้องส้มนอน <laughs> นอนหลับเลยแฮะดูสิว่างานเทศกาลนะคะมีอะไรบ้างนะทุกคน เอ๊ะรู้สึกว่าจะมีเอองานลามะใช่ไหมไม่เห็นมีใครเอาลามะมาประกวดเลยแฮะ อยากเออเจอตัวลามะจังเลยอ่ะอุ้ยมีคนเอา เอาพวกขนมาประกวดด้วยแฮะเฮ้ยนี่มันเจ๊คนที่ชอบตบหน้าชาวบ้านเนี่ยทุกคนเฮ้ยทำการต่อรองราคาดีกว่าอ้าสวัสดีค่ะเจ๊หนูขอต่อราคาให้ถูกกว่านี้ได้ไหมอ่ะคุณนี่ก็ต่อราคาหนักอยู่เหมือนกันนะเอางี้ฉันจะลดราคาทุกสิ่งบนโต๊ะเนี่ยให้คุณเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยอ่ะโอเคไหมอ่ะอุ้ยพอใจมากเลยค่ะเจ๊อุ้ยขายสิ่งของได้กำไรตั้งยี่สิบห้าบวกแน่แฮะทุกคนโอ้ ดอกกุหลาบขายได้ตั้งไอ้นี่แน่ทุกคนเอว่าแต่จะขายอะไรดีดอกเบญจมาศดีไหมเนี่ยขายเห็ดโอ้ยแต่เรามีของขายได้ไม่เยอะอะเราวันหลังเรามาขายกับเจ๊แก่ดีกว่าเนาะโอ้โหส่วนข้าวของก็ยังคงแพงเช่นเดิมแฮะโอ้ยมีกล้วยมีปลูกกล้วยด้วยซื้อกล้วยไปหนึ่งนะกัน <laughs> เอาไปปลูกนะแล้วก็เอาอะไรอีกดีอ่ะโอ้ยมีคัสตาร์ดช็อกโกเบอรี่ดอกบลูเบล อืมอะไรดีอ่ะมีบลูเบอรี่บีโกเนียเฮ้ยต้นขนต้นขนเม่น <laughs> ต้นขนเม่นมันคือต้นอะไรเนี่ยมีอะไรอีกบ้างอุ้ยมีราสเบอร์รี่มีลิลลี่อุ้ยสตรอเบอรี่อุ้ยซื้อไปปลูกสองอันดีกว่าเอ้า มีแค่อันเดียวเองเหรอแย่จังเลยอ่ะมีองุ่นมีเชอร์รี่เอาเชอร์รี่ไปอันหนึ่งดีไหมเนี่ย <laughs> เอาไปให้หมดนะเอาอะไรไปอีกดีมีอะไรอีกไหมเนี่ยโอ้ไม่มีแล้วมีแค่นี้เองแฮะอุ้ยร้านอะไรอ่ะ อุ้ย ซื้อขายของชำหรือว่าเจ๊แกขายอะไรอ่ะอ้าสวัสดีค่ะเจ๊ไม่ทราบว่าเจ๊ขายอะไรอ่ะโอ้เจ๊แกขายพวกเออของชำทั่วไปใช่ไหมมีอะไรบ้างเนี่ยช็อกโกเบอรี่มีทับทิมด้วยแฮะอุ้ยทับทิมตั้งร้อยห้าสิบบาทถ้าเกิดขายน่าจะได้แพงเนี่ยอุ้ยมีขายนมขวดด้วยหรอมีน้ำตาลมีปลาดุกด้วยอุ้ยมีปลานิลอุ้ยปลานิลน่ากินมากเลยเห็นแล้วหิวเลยอ่ะปลานิลทอดอะเนาะอุ้ยผักชีฝรั่งอุ้ยเอาไปสักสองอันละกันเนาะมีพุ่มบอนไซอะไรอีกดีอ่ะอุ้ยสตรอเบอรี่เอาไปอีกหนึ่งโอเคเอาแค่นี้ละกันนะขอบคุณค่ะคุณพี่อืมนี่ไงเข้าคลังของเราเรียบร้อยแล้วโอ้นั่นไงทุกคนลามะนี่ไงลามะมาแล้วอุ้ยมาพูดคุยเศรษฐกิจกับลามะพูดคุยเศรษฐกิจเนี่ยนะ ดูหน้าลามะดิอ่ะสวัสดีจ้าเจ้าลามะอือเป็นไงบ้างล่ะอืมเศรษฐกิจดีนะ <laughs> ดูหน้า <laughs> เอาไว้หน้าน้องไปอย่างนั้นน่ะอุ้ยน้องส้มต้องการชิงช่องแฮะแต่ว่าที่นี่ไม่มีใช่ไหมเจ้าส้มหนูรอแป๊บนึงนะขอทำการลูบไล้ลามะแล้วกันเนาะ เอ้า ไปเหยียบอุนจิสัตว์เฉยเลยอะโอ้ยเออสวัสดีจ้าเจ้ารามะขอจับขนของเจ้าหน่อยนะอุ้ยนุ่มเชียวอะนุ่มมากเลยนะเดี๋ยวหนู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 นะหนูลามะเป็นอะไรอะ <laughs> ทุกคนลามาหน้ามันกวนอะดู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 หน้ามัน หน้ามันกวนมากเลยอะนี่เรามาดูผู้เข้าแข่งขันดีกว่าเขาเอาอะไรมาขายมั้งเนี่ย โอ้ เป็นขนลามาสีเบจแฮะโอ้มีคนมาแข่งขันกันเต็มไปหมดเลยแฮะโอ้ย โอ้ พระอาทิตย์ตกดินสวยมากอะทุกคนโอ้แบบนี้มันสวยดีนะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเราไปทำการนี้ไปเทศกาลแห่งความรักเลยดีกว่าทุกคนนี่เดินทางกันต่อเลยเจ้าส้มหนูเออเอาไปด้วยละกันโอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเทศกาลแห่งความรักเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวให้น้องฮันนี่นะคะมาเปลี่ยนเป็นชุดคู่รักดีกว่าทุกคนนี่คิมทันด้วยนะเปลี่ยนเป็นชุดนี่แบบนี้โอ้โหคุณพี่คนนี้ taste ดีมากถือกระเป๋า เค เจ ด้วยอ่ะคิมทันคะวันนี้ก็เป็นวันเทศกาลแห่งความรักอ่ะเรามาเที่ยวด้วยกันดีกว่านะคะนี่เดี๋ยวเราพาทั้งสองนะคะมาจิบชาซากุระดีกว่าทุกคนอ่ะคิมทันคะมาจิบชาซากุระด้วยกันดีกว่านะคะ อืม เป็นไงบ้างคะคิมทันชาซากุระเนี้ยอร่อยดีใช่ไหมล่ะ สดชื่นจังเลยอ่ะอืมโอ้ดื่มเสร็จก็คือมีออร่าเลยแฮะวิทำการจุบมือดีกว่านะอ่ะคิมชันคะอืม โอ้ตรงนี้มีให้ซื้อของเนี่ยลองต่อรองราคาอีกสักรอบแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าตาลุงคนนี้จะให้เราฟรีหรือเปล่านะจะบ้าหรือไงอ่ะแค่นี้ฉันก็ขาดทุนจะแย่แล้วอ่ะโอ้ยคุณพี่ไม่ใจดีเลยอ่ะซื้อของที่ระลึกสิขายอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยกูแก้วโอ้โหมีแต่อันที่ไม่อยากได้อ่ะ ไม่เอาดีกว่าอุ้ยร้านนี้อ่ะ มีอะไรบ้างอุ้ยมีเอดาเมมะอุ้ยมีดังโงะด้วยแฮะอุ้ยลูกชิ้นปลาปักเป้าอุ้ยมีซูชิซื้อซูชิกินดีกว่าอ่ะคุณพี่คะหนูขอซูชิจานนึงค่ะเฮ้ยหวังว่ารอบนี้จะไม่มีใครมาแย่งเรานะ อ่ะนี่ไงซูชิของเราได้แล้วอ่ะเออของดิฉันนะคะอย่ามาแย่งนะเฮ้ย อืมเฮ้ยซูชิที่นี่เนี่ยเนื้อชุ่มฉ่ำมากเลยอ่ะเฮ้ยอีกสักคำดีกว่า อืมอร่อยจังเลยอ่ะโอ้ตอนนี้เขาทำการเปิดไฟแล้วทุกคนอุ้ยนี่อะไรอ่ะมีความอุ้ยดอกลิลลี่เฮ้ยนี่อะไรอ่ะต้นปักษาสวรรค์อุ้ยเก็บเกี่ยวทั้งหมดดีกว่าอุ้ยอะไรอ่ะมันนี่จังอุ้ยทำไมมันเป็นแสง <laughs> เป็นสีเนี่ยเฮ้ยต้นแก้วมังกรเฮ้ยเก็บได้ไหมอ่ะอุ้ยยังเก็บไม่ได้อ่ะมันต้องการอะไรอ่ะดูใบร่วงโอ้ยอยากได้อ่ะแต่ว่าเรายังเก็บไม่ได้แฮะอันนี้อ่ะพุ่มดอกเดซี่เราได้อะไรมาบ้างเนี่ย ได้แต่ดอกลิลลี่อ่ะอยากได้ต้นนี้อ่ะดูต้นแก้วมังกรสิก็คือดูได้อย่างเดียวแต่เก็บไม่ได้อ่ะโอ้ยอยากได้ต้นแก้วมังกรมากเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่เออคุณพี่มันยังไม่สงกรานต์เลยนะคะคุณพี่คุณพี่ถือปืนฉีดน้ำมารอแล้วอ่ะอุ้ยตอนนี้น้องฮันนี่ของเราปวดชิงช่องใช่ไหมเดี๋ยวเรามานี่มาใช้ก่อนก็มาทำไมเข้าไม่ได้ เข้าผิดที่ เข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าเอ๊ะเฮ้ย ชักโครกที่นี่ทำไมมันไฮเทคจังเลยอะฮะมีเพลงให้ฟังด้วยอะอุ้ยเก๋มากเลยอะฮันนี่ชอบเอาทำไมมีน้ำพุ่งขึ้นมาด้วยอะ นึกว่าชักโครกพังซะอีกโอ้ตอนนี้น้องฮันนี่ของเราก็เริ่มง่วงนอนแล้วใช่ไหมเฮ้ยแต่เรายังไม่ทำการกอดรัดฟัดเหวี่ยง <laughs> กับชาวบ้านชาวช่องเลยอะว่าแต่ยายเจ๊ปอบเปียไม่มาเทศกาลแห่งความรักหรอเนี่ยปกติจะต้องเจอเจ๊แก่นะเนี่ยมองหาเจ๊สิเจ๊อยู่ไหนเนี่ยนี่ทำการชวนมาที่นี่สิเขาจะยอมมาหรือเปล่าอะอ๋อเจ๊คะเทศกาลแห่งความรักอะเจ๊ไม่มากับเขาหรอคะเนี่ยเฮ้ยฮันนี่รออยู่นะคะกำลังหลับอยู่เฮ้ยเศร้าใจจังเลยอะยายเจ๊ปอบเปียยังนางหลับอยู่ทุกคนเราจะแกล้งใครดีทีเนี้ยเราต้องสุ่มหาผู้โชคดีในการแกล้งเพื่อให้อีเวนต์ของเรารอดแล้วล่ะแกล้งใครดีอะทุกคนแก้ยาย ยายนี่ดีอะเพราะว่านางไม่ยอมให้เราต่อราคาอ่าสวัสดีค่ะคุณพี่อ่ะยินดีที่รู้จักนะคะเอาเอาเจนี่อุ้ยแต่งตัวแซ่บมากแล้วก็มานั่งข้างๆเลยอ่ะอืมขอนั่งหน่อยนะคะนั่นนี่เราแกล้งเขาได้ยังต่อสู้นี่เชิญต่อสู้เลย <laughs> ถึงขั้นปิดร้านเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนนี่ไงนี่ทุบอีแน่เอ้ย ไม่ยอมลดราคาให้ฉันใช่ไหมนี่ต้องโดนซะหน่อยละอีอีแน่นี่โอ้โหชาวบ้านไทยมุง อุ้ยเราชนะด้วยทุกคนเฮ้ยให้มันรู้สิบ้างใครเป็นใครอ่ะเอากอดกันเฉยเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูชิของใครเนี่ยซูชิปลาเป้าอุ้ยกินซูชิปลาเป้าดีกว่าซูชิปลาเป้าของใครอ่ะ ขอกินหน่อยละกันนะอืมรสชาติแปลกๆดีแฮะ แต่ไม่เป็นไรก็อร่อยดีอ่ะอีกสักคำนึงแล้วกันนะอืมอร่อยเอ๊ะเดี๋ยวนะอย่าบอกว่าฮันนี่แพ้เออปลาปักเป้าความรู้สึกกลัวนั่นมันหลอกหลอนฮันนี่ในขณะที่เธอกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเองความกลัวที่ไม่เคยมีมาก่อนกำลังก่อตัวขึ้นและพร้อมได้ทำให้ฮันนี่เนี่ยเป็นอัมพาตได้ตลอดเวลา กินปลาปักเป้าแล้วเกือบขิดโอ้ยทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการจุดพลุดีกว่าโอ้ยมันจุดพลุนี่มีให้จุดพลุด้วยอ่ะเฮ้ยทำการจุดพลุดีกว่าเฮ้ยเป็นไงบ้างอ่ะอึ๊บโอ้โห พลุสวยมากทุกคนโอ้ยมีอีกลูกหนึ่งแล้วโอ้ยสวย อืออุ้ยอีกลูกหนึ่งนี่เดี๋ยวก่อนกลับบ้านขอทำการเล่นไฟเย็นดีกว่าทุกคนเฮ้ยไฟเย็นนี่มันสนุกจังเลยแฮะนี่ดูสิเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะเอาคุณพี่คนนั้นทำไมเดินโกรธ เดินโกรธไปอย่างนั้นนะโอ้ตอนนี้เทศกาลก็ได้จบลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราทำการเดินทางกลับบ้านกันเลยดีกว่าทุกคนนี่กลับบ้านกันเลยแน่นอนว่าการที่เราถึงบ้านเราเนี่ยจะต้องทำการเออหาที่นอนให้กับน้องส้มนั่นเองอะทุกคนเดี๋ยวนะเปิดไฟก่อน <laughs> ให้มันสว่างสว่างก่อนนี่ขยับนี่มาก่อนนะแล้วก็ทำการนี่ย้ายตรงนี้นี่ขยับด้านหลังดีกว่านี่สักสองโอเคแล้วก็วางถังขยะไว้แบบเดิมใช่ไหมนี่หมายว่าทำการซื้อเครื่องซักผ้าให้น้องฮันนี่ของเราไปด้วยดีกว่าทุกคน น้องฮันนี่ของเราจะได้ไม่ต้องประสบปัญหากับการเออตากผ้าแล้วผ้าผ้าพังนี่ซื้อกระบะทรายให้น้องส้มดีกว่านี่ไว้ตรงนี้เลยนะนี่จานนี้ดีกว่าสีแดงน่ารักนะนี่มาวางไว้ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้วางเป็นเออเศษหนังสือพิมพ์ด้วยดีกว่านี่แล้วก็ทำการติดไฟเพิ่มด้วย ห้องน้ำของเราจะได้สว่างแล้วตรงนี้มาเพิ่มไฟสองจุดเออสว่างเพิ่มขึ้นเฮ้ยไหวว่าวางคอนโดแมวไว้ตรงนี้ดีกว่าทุกคนเนี่ยโอเคเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวให้น้องฮันนี่ของเรานะคะมาทำการนี่เติมเราเรียกชามข้าวดีกว่านะแล้วก็นี่เก็บใส่ช่องเก็บของเลยนี่เจ้าส้มมากินข้าวเร็วบอกเลยว่ายี่ห้อเนี้ยอร่อยแน่นอนนะอ่าขอบคุณค่ะมนุษย์อืมอร่อยจริงๆด้วยฮะอืมอร่อยจังอุ้ยดูน้องส้มนอนดิทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะหน้าตาจิ้มลิ้มเชียวนะนี่เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะคะให้น้องฮันนี่ของเราทำการปลูกต้นไม้สักนิดหนึ่งนะทุกคนนี่จากนั้นก็ทำการขายทั้งหมดโอเคค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้หวายแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหวายกันด้วยนะแล้วสำหรับในวันนี้นะคะน้องฮันนี่คิมทันและเจ้าส้มนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย